วันนี้เรามากันที่ร้านคุณแม่จูค่ะ เดี๋ยวขอแวะทานชากาแฟก่อนนะคะ ที่นี่ก็จะมีชากาแฟแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยนะคะ วันนี้เราสั่งชาไทยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูมุมอื่นต่อเลยนะคะ
Yes!
อันนี้ก็จะเป็นมุมของฝากต่างๆนะคะ ก็จะมีขนม แล้วก็มีน้ำพริกแห้ง แล้วก็น้ำพริกสดที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้เลยค่ะ แกงไตปลาของขึ้นชื่อของเมืองใต้เขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำพริกแกงไตปลานะคะ ที่เป็นรสชาติสูตรเด็ดของที่นี่เขาละค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นขนมแล้วก็ของฝากต่างๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ทุกคนสามารถมาเลือกซื้อของฝากได้ที่นี่เลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ